เอ่อ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ เป็นยังไงมาครับ
เอ่อคือผมมีปัญหาบางอย่างครับคุณหมอครับ คือครับเมื่อวานนี้ครับผมยังผอมอยู่เลยครับคุณหมอครับตอนนี้มาผมอ้วนซะแล้วครับ
เรื่องราวมันเป็นยังไงครับ ไหนบอกหมอสิ
ได้ครับ
ข้าละหมั่นไส้ไอ้นั่นจริงๆ มันมีหน้าตาที่หล่อเหลาแล้วมันไม่ยอมดูแลสมรรถภาพทางร่างกาย ข้าจะไปสาปมัน
ปวดก็เป็นอย่างนี้นะครับคุณหมอ
ผมเข้าใจคุณแล้วครับ ผมมีวิธีช่วยคุณครับ เรามีเทรนเนอร์ให้คุณ
นะครับ
迫るショッカー地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和。
สวัสดี เราเป็นเทรนเนอร์มือหนึ่งของที่นี่เองอะ มาต่อมานะคะอันนี้ทักทายหน่อยทักทายหน่อยเร็ว เออ วันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับหลักการพื้นฐานในการออกกำลังกาย หลักการพื้นฐานนะมีหลักการเกิน หลักการเกินคือ การที่พัฒนาระบบของร่างกายให้มีการพัฒนาการเปลี่ยนแปลง มาดูแบบแรก การฝึกแบบก้าวหน้า เราต้องเพิ่มความหนักความนานของการออกกำลังกายชนิดนั้นให้มากขึ้นตามสมรรถภาพของตัวเอง สอง การฝึกแบบเฉพาะ นั่นก็คือสมมุติเรามีเป้าหมายว่าฉันนะอยากมีกล้ามท้อง firm firm เลย ก็เลยเลือกการออกกำลังกายโดยการลุกนั่งอ่าต่อมาการฝึกแบบสม่ำเสมอ นอกจากที่เราจะทำแบบว่าทุกอย่างมาแล้ว เราก็ต้องทำให้มันสม่ำเสมอเพื่อประสิทธิผลในการในงานที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเรา ต่อมาการฝึกแบบสุดท้าย การฝึกแบบเฉพาะแต่ละบุคคล เช่น เอ๊ะ ถ้าเราอะเป็นแบบนี้นะ ร่างกายเราเป็นแบบนี้ ตามพันธุกรรมให้มาแบบนี้ เราควรจะต้องฝึกแบบไหน เราก็ต้องดูตามสมรรถภาพของร่างกายตัวเอง แล้วก็ในหลักในการแนวหลักในการฝึก ทั้งหมดเนี่ย เราจะยึดหลักการ ฟิต นั่นคือ F I T T fit ย่อมาจากตัวแรก F มาจาก frequency frequency คืออะไรคะ อ้าวงงงง frequency ก็คือความบ่อยในการออกกำลังกายชนิดนั้นๆเช่น สาม ครั้ง สี่ ครั้งต่อเดือน แต่ว่าที่เหมาะสมควรจะเป็น สาม ครั้งต่อสัปดาห์ ต่อมา I ย่อมาจาก ย่อจากอะไรคะ อึ้งนะคะ ต่อมา I ย่อมาจาก <laughs> intensity ค่ะ intensity ก็คือความหนักในการออกกำลังกาย เราก็ต้องดูว่าเราออกกำลังกายเนี่ยได้หนักขนาดไหน ต่อมา T ตัวแรก T ตัวแรกมาจาก time time ก็คือเวลาเราใช้เวลานานแค่ไหนในการออกกำลังกายแต่ละชนิด ซึ่งเวลาที่เหมาะที่สุดก็คือ หนึ่ง วัน ควรจะออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อย สามสิบ นาที ต่อมา T สุดท้ายค่ะ T อะไรดีให้ทาย ให้ทายเร็ว ให้ทาย ติ๊กตอก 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 เอา T อะไรคะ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 
เหี้ยอะไรพูดไปดิไทเกอร์ได้ไป ไม่รู้
T อะไรดีคะ T อะไรดีเร็ว T สุดท้าย
ทีเล็ก
เอ๊ะผิดค่ะ T สุดท้ายก็คือ type คือรูปแบบในการออกกำลังกายว่า เราออกกำลังกายรูปแบบไหนให้เหมาะกับเรามากที่สุด โอเค วันนี้เทรนเนอร์มือหนึ่งขอขอตัวลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน บ๊ายบาย
การฝึกพัฒนาระบบไหลเวียนเลือดคือ การใช้ชีพจรเป็นตัวกำหนดความหนักของการฝึกอ่าโดยเราต้องทำยังไงจับชีพจรบริเวณข้อมือหรือซอกคอก็ได้
อ๋อ
อืม แล้วเราเราความบ่อยในการออกกำลังกายเนี่ย เราควรฝึก สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ โดยความหนักก็คือ หกสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของชีพจรสูงสุด แล้วก็ใช้เวลาออก ยี่สิบถึงหกสิบ นาที ก็คือด้วยถึง หนึ่ง ชั่วโมง ก็คือ ยี่สิบ นาทีถึง ก็คือ ยี่สิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเอง แล้วรู้ไหมวิธีในการออกกำลังกายมีอะไรบ้าง
No.
ก็เช่นวิ่งเหยาะๆหรือเดินขึ้นบันได หรือวิ่งขึ้นอัฒจันทร์ก็ได้ หรือเล่นบาสเกตบอล ฟุตบอล แอโรบิก ว่ายน้ำก็ได้
เออคุณเทรนเนอร์ช่วยว่ายน้ำให้หน่อยได้ไหมได้ไหมครับ
มันเป็นบกตัวยังไง <laughs> แล้วก็อ่าหรือจะใช้วิธีเป็นแบบวงจรก็คือจัดฐานไว้ แปดถึงสิบสอง ฐาน แล้วก็วิ่งวน ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการออกกำลังกายหนึ่งครั้ง โอเค ลองมาวิ่งเหยาะๆดีกว่า
วิ่งได้
<laughs> เริ่มด้วยการวิ่งเหยาะๆค่ะ วิ่ง
น้อย วันนี้เราจะมาฝึกฝนความอดทนของร่างกาย และความแข็งแกร่งของร่างกายกัน ก็ผมคือเทรนเนอร์กล้ามเนื้อ อู้ เอาเลยนะ อย่างแรกเลยเนี่ย ผมต้องบอกคุณก่อนว่าความอดทนของร่างกายเนี่ยมันฝึกได้ด้วยหลายวิธี แต่วิธีง่ายๆก็คือเราต้องต้องทำมันเป็นชุด และไม่ต้องจำนวนบ่อยครั้งก็ได้ แต่ว่าเราต้องทำเป็นชุดและต่อเนื่อง นั่นก็คืออย่างน้อย สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์ และวันหนึ่งหนึ่งชุดเป็นอย่างน้อย และหนึ่งชุด สิบห้า ครั้งเป็นอย่างน้อยอีกที เข้าใจที่ผมพูดหรือเปล่า
เอาละคุณเทรนเนอร์ ก่อนที่คุณจะมาสอนผมผมต้องทดสอบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของคุณเออเทรนเนอร์เอ้ยเวนะเตรียม
เตรียม เตรียม ห้าครั้ง ห้าไอ้สัสตลกแล้ว
It's the motherfucking Eagle Double G.
ไงล่ะเห็นถึงประสิทธิภาพร่างกายของผมหรือยัง ตอนนี้คุณจะเชื่อผมได้หรือยังฮะ โอเค การฝึกความอดทนและความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อมีด้วยกันสองแบบ แบบแรกก็คือใช้น้ำหนักของตัวเอง ซึ่งคุณน่าจะเหมาะกับวิธีนี้ แบบที่สองคือใช้น้ำหนักจากภายนอกนั่นก็คือเล่นเวทหรือยกดัมเบลนั่นเอง แล้วแต่คุณจะเลือก ขอบคุณ
มาถึงตาของการความอ่อนตัวแล้วนะครับ
ขอบคุณ
อ่าก่อนอื่นเรามารู้จักกับความอ่อนตัวกันก่อน ความอ่อนตัวมีอยู่สามประเภทนะครับ การฝึกความอ่อนตัวแบบประเภทที่หนึ่งคือการฝึกแบบอยู่กับที่ อ่า การฝึกแบบอยู่กับที่ก็คือการทำยืดกล้ามเนื้อให้มากที่สุด และทำค้างเอาไว้ อ่า เดี๋ยวคุณลองทำตามผมนะครับ ผ่านขั้นตอนที่หนึ่งไปแล้ว ต่อมาเรามาดูประเภทที่สองกันดีกว่า ประเภทที่สองเป็นการฝึกแบบเคลื่อนไหว เป็นการฝึก ทำวนลูปซ้ำไปซ้ำมาเพื่อให้เกิดความอ่อนตัว มา เดี๋ยวเราลองกันไปทำกันดีกว่า
สวัสดี ผมคือเทรนเนอร์ ด้านความคล่องแคล่วและความรวดเร็ว ความคล่องแคล่วคือการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่อย่างฉับพลัน ส่วนความรวดเร็วนั้น คือการเปลี่ยนตำแหน่งอย่างรวดเร็ว การเคลื่อนที่ให้รวดเร็วนั้นจำเป็นต้องใช้กล้ามเนื้อหลายส่วน วิธีการฝึกง่ายๆ ก็คือการวิ่งเก็บของ เพราะว่าคุณจะเปลี่ยนทิศทางได้อย่างรวดเร็ว และการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรทำให้คุณเคลื่อนที่ระยะสั้นได้อย่างรวดเร็ว เอาล่ะ เรามาลองวิ่งกันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนกันเรื่องการทรงตัวนะคะ การทรงตัวคืออะไรคะ คืออะไรคะ ค่ะถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันให้ฟังนะคะ การทรงตัวคือการรักษาสมดุลร่างกายที่สมดุลร่างกายให้มันดีๆอ่ะ อ่า ในการเคลื่อนไหวเราจะได้แบบไม่ล้มไม่สะดุดหกล้มอย่างนี้ทำง่ายๆโดยกางแขน ขาเดียว โดนไปดีๆค่ะตัวดีๆค่ะ เอาใหม่นะคะหนึ่งสองสาม ทรงตัวค่ะ ขาค่ะ โอเคค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการเดินที่เส้นตรงนะคะ อ่ะ ลองเดินเลยค่ะ เดินมองหน้ามองตรงค่ะ แล้วก็เดินค่ะ มือตามลำตัวเก็บค่ะ เก็บ เก็บ เก็บแนบลำตัว แนบลำตัว เดินหน้ามองตรง หน้ามองตรงหันกลับมาหันกลับมาหน้ามองตรงแล้วก็เดิน โอเคค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะคลาสเทรนเนอร์ของเราการทรงตัวก็ขอจบลงแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปก็คือหลักของการอบอุ่นร่างกาย ข้อหนึ่งเริ่มต้นในการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างช้าๆ เช่น เดินประมาณหนึ่งนาที และต่อด้วยวิ่งช้าๆ
Okay.
ข้อสองการยืดกล้ามเนื้อหลักต่างๆ ก็จะมีน่อง แขน ขา หลัง อืม โดยแต่ละท่าควรปฏิบัติค้างไว้ สิบถึงสิบห้า วินาที ข้อสามหลังจากนั้นเริ่มต้นออกกำลังกายตามความต้องการ ข้อสี่
Okay.
การใช้อุปกรณ์กีฬาอย่างเหมาะสม ในการเล่นกีฬาควรสวมถุงเท้าด้วยทุกครั้ง ข้อห้า
Okay.
การออกกำลังกายมากเกินไปจะเป็นการเสี่ยงต่อการบาดเจ็บมากขึ้น เช่นอาจจะมีการอักเสบของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ โอเค มีแค่นี้
เอาละนะครับ จากที่เทรนเนอร์ทั้งหลายได้กล่าวไปทำให้เรารู้ว่าการออกกำลังกายมีประโยชน์มากแค่ไหน แต่ว่าเราก็ควรรู้ไว้นะครับว่าการออกกำลังกายก็มีข้อควรระวังเหมือนกัน เช่นหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงแป๊บๆหรือว่าไม่ใช่ตกหลุมรักใครครับ เราก็ต้องหยุดพักสักหน่อย ให้หัวใจกลับมาเป็นปกติ หรือว่าถ้าเรารู้สึกวิงเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลม เราก็ควรหยุดพักเหมือนกันครับ หรือว่าถ้าเราเหนื่อยมากๆ แบบร่างกายยังไม่ไหวแล้ว เราก็ควรหยุดพักทันทีครับ หรือถ้าเราจะเริ่มออกกำลังกายพวกแบบซิกแพคเอ้ยฟิตเนสยกอะไรอย่างนี้ เราก็ควรมีเทรนเนอร์ดูแลและเทรนเนอร์ที่ดูแลเราก็ควรเป็นเทรนเนอร์ที่มีคุณภาพ และแข็งแรงและรู้วิธีการที่ถูกต้องนะครับ ฟันธงครับ
เออสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
คือขอบคุณมากครับคุณหมอครับ คือตอนนี้ครับผมได้รู้แล้วครับถึงความสำคัญของร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ความรู้สึกที่มีสมรรถภาพร่างกายที่สมบูรณ์เนี่ยต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ดีแล้วล่ะครับ
อุ้ยตาเถนถ้าเป็นใครกันเนี่ย
ข้าก็คือพระเจ้าที่สาปเองเป็นหมูอุดอูดยังไงล่ะ เอาละทีนี้เจ้าได้รู้ถึงการมีสมรรถภาพร่างกายที่ดีและแข็งแรงแล้วข้าจะเสกให้เจ้ากลับกลายเป็นหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวเหมือนเดิม
หล่อเฟี้ยว
เออ
เฮ้ย เจ้าจงรักษาสมรรถภาพร่างกายของเจ้าให้ดีและหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ข้าไปแล้ว เนี่ยถอดยากจริง แม่งเฮ้ย